นั่งเป็นพยานนะเจอเยี่ยม ไม่แล้วผมไม่จ่ายนะว่าตอนไหนวันนั้น
ไอ้เนโมเลยใช่ไหม
ไม่ไอ้ต้นไงรอมันไปจ่ายเงิน
อะไรถามพี่บิดเหรอ
นี่
ถ้าถูกไหมมันมันบอกผมจะได้ต้องแต่เสียค่าเช่ารถ
หัวมัน
แล้วต้องจ่าย
มันต้องรอยี่สิบเก้ากันยายนนะ
ที่ไหนเนี่ย
สมุทรปราการ
เล่นต้นเกมเลย
นี่แหละ
เล่นต้นเกมเลย
หายากเลยเหรอ
นะ
เดินไปหาพี่เสียบขี่แล้วขับไป
ต้องจองคิว
ไม่รู้มันอยู่หลังนะ
ต้องไปพี่ต้องจองคิว
แอบอยู่
ไปไปผิด
เห็นเขานึกว่ามีใครแล้วไงยิงได้นะ
ใช่ไหม
แต่มันมันเข้าไปรอบ
ใช่ของผมของผมจองที่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดได้เลยแต่ถ้าที่นนท์มันต้องดู
ทำไมวันนี้ว่างเหรอ
ไอ้นี่ไม่เชื่อผม
ยังกล้าของ
มาพอสองคนนะ
คือจริงนะ
ห่างกันไปไม่ถึงไง
บอลมันก็เด้งมาหาอยู่ดี
แล้วของผมด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวมึงไปเดี๋ยวมึงมาบอกกูว่าตอนไหน
ปีนี้
ไม่พอพอเดินมาถึงเนี้ยทุกคน
แล้วไงวันนี้บอลก็มาเตะออกไปเลยเดียว
โอ้โหไม่สมศักดิ์ศรีง่ายไป
ไปแจ้งความแล้วน่ะ
ง่ายไปก็ไม่เอายากไปก็ไม่ยิง
ทำได้เลย
ไม่เอาอะไรแล้วกัน
ไม่อันเก่ามันใช้ไม่ได้ไง
บอกเลยว่าโอ้โห
โอ้โหอะไรวะบอลก็ส่งไปให้แล้วไง
เพราะมันผมไม่ได้ทำรถอื่นผมไม่ได้นั่น
ส่งให้เขาส่งเขาก็ส่งแล้วนะ
หายที่แบบหายตรงไหนไม่รู้อ่ะหายจากสิทธิ์อ่ะว่า
ตอน
ส่งเถอะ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 
แต่ท่านก็ได้
โอ้โหเลยโอ้โหใครเอาก็แบบยิงโอ้โหใครโอ้โหใครเอา
โอ้โหตัวเองยิงยิงตั้งเยอะเข้าลูกเดียวโอ้โหตัวเองโอ้ยยิงยังไง
อ่ะ
นี่มีเสาสามเขาบอกส่งเสาสาม
อ่ะคอย
เจมาผิดสุดท้ายที่ส่งอีกเขาส่งเสาสองตามที่คุยเออเจไม่ไปตามที่คุยกันไว้
คอยโลกของแม่
จริงอ่ะสองคนต้องรวมกัน
อยู่เสาสองเลยอ่ะ
คือยังไงคือทุกคน
เจมส์บ้านอยู่ไหนนะราชพฤกษ์นี่
จะขนาดนั้น
พี่น้อย
โอ้ย
กาญจนา
โอ้
พอผมว่าผมว่าบางใหญ่
โชว์รูมโตโยต้า
ผมมีบางตีเปิดตัวบางตีด้วย
โทรไปแล้ว
เหมือนเลยเหมือนเลยเนี่ย
แล้วนะ
เสาสอง
สองสอง
โดนตั้งแต่มา
เล่นให้เด็กดูเด็กไม่เอาอย่างเลยเราทำตัวอย่างที่ดีเขาดูดิ
ยิงให้มันเข้า
บอลเขามาดีๆเสียหมดอะ
เสื้อเขียวๆเลยเสื้อเขียว
อยู่ตรงไหน
ไอ้นั่นไงไอ้
ผมจำผมจำชื่อไม่ได้
ไอ้ที่เตะสนามน้อยไงอะดรีนาลีนอ่ะ ตัวเล็กตัวดำอ่ะ
รู้ไงรู้ไงแต่แบบ
โฟนเหรอ
ไอโจนชื่ออะไรนะ
โฟนโฟน
ฮะ
โฟน
โฟนไอโฟนเลี้ยงดีไป
เหมือนเนมา
ผมว่าตัวนี้วิ่งดีกว่า รองเท้าส้ม
เราชมไม่ได้
รองเท้าส้มนี่ชื่อใครเหรอ
ไม่รู้
ที่ออกรองเท้าส้มนี่ชื่ออะไร ชื่อชื่อ
ต้อมเนี่ยเหรอผู้ใหญ่นะ
อ่า รองเท้าส้ม
ชื่อต้อม
ไม่ดีนะ
เรื่องของส้มเนี่ยนะ
เจมส์
อะไรจะขนาดนั้น
เอาพี่
อ๋อเจมเจม
เขียวเออไม่ดีนะไม่ดีนะ
อ๋อเจมส์
มันมีแรงด้วย
ไม่ใช่เขาไม่แรงหรอกเราไม่ได้
เราพอแล้วเราพอแล้ว
มึงไม่ได้มึงไม่ได้มาบอกใครหรอกตัวมึงเอง
เราไม่ต้องพูดอะไรแล้วเราพูดเราเข้าตัวเองอีกอะ
อยู่เฉยๆ
เราอยู่เฉยก่อนแล้วก็ค่อยๆแอบกลับบ้านเราเงียบๆลงไปแบบเงียบๆอะ
เพื่อนเพื่อนมาโทรตามเนี่ยนานแล้วเนี่ย
เขาไม่ไล่กันอ่ะ
โอ้โห
ก็สวัสดีครับไปแล้ว
ได้
โทษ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 
เจอกันทุกคน
ครับสวัสดีครับ
ใครเจอพี่
รถระวังล้มนะระวังล้มนะ
น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราย่องไปแต่ต้องบอกพี่ออดก่อนนะว่าจะกลับคนอื่นไม่เป็นไรบอกพี่ออดก่อนนะ
หน้าโอนตังก่อนเลย ถ้าโอนตังแล้วไม่มีปัญหา
พูดจะพูด
จริงๆอยากจะอยากจะให้มันมีแบบรุ่นอายุ สี่สิบหลายหลายคนเนี่ยจัดสนามหนึ่งอะ สี่สิบห้าสิบเตะเล่นกัน
สนุกสนุกสนุก
เออ
และและเอาเหลืองเอาเหลืองแยกกันอ่ะ
ไม่รัก
เหลืองเหลืองแยกไม่ได้ว่าเหลืองอายุเกินหมดทุกคนเลย
เรียกไปไหน
เออตอนนี้เราได้เหลืองเหลืองทีมแล้วเออเหลืองเหลืองทีมแล้วที่เล่นด้วยกัน
มีเส้นเหลืองนี่สี่สิบอัพหมดนะ
โอ้ย
ได้เนี่ย
ไอ้เยี่ยมง่ายจะง่ายขนาดนั้นเหรอ
ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเหลืองกับฟ้าเนี่ยเล่นด้วยกันได้
โรซ่า
ใช่ใช่มันจะสูสีกัน
เออเออแล้วให้เด็กมาเล่นกัน
ไม่ เหลืองมันก็จะทะเลาะกันเอง
เออ
เดี๋ยว
น้ำเงินน้ำเงินก็จะทะเลาะ
เดี๋ยวเขาเขาไม่ทะเลาะกันนะเขาไม่ทะเลาะกับคุณคนเดียว
ไม่เตะมาครับ
เขาไม่ทะเลาะกับคุณคนเดียวเหลือง
ไม่มี
เฮ้ยแล้วก็คิดเรื่องให้มันตอนงานเยอะๆนะจะทำอะไรว่าไงเสนอมา
ไอ้พวก
ตีหลีตีหลี
จอร์ดอ่ะ
ไอ้อันนี้
ไปด้วย
เห็นไหมไม่ อย่าเป็นตัวอย่างไม่ดีให้เด็กเนี่ย
ไม่ผมจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้
อ่ะ
อ่า
อันนี้ตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าไปจำ
ไอ้สัตว์อย่าตามกูไปนะ
ตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าไปจำเนี่ยอย่าไปจำแล้วทำอะไรอ่ะ
ได้ได้ได้โอเคโอเค
ไม่ดูให้มันไปแล้วเนี่ย
ระดับคนละพันสี่ร้อยได้ไหมคนละร้อยสี่คนได้
มาสามคน
อ๋อสามคนสามคนพอ
นะเห็นใครไหม
อ๋อโอเคโอเคสามคน
มาสามคนกนวัฒน์นี่นะ
อีกคน
มีใครสอนซ้อน
ไอ้โอเค
ซ้อน
โอ้
ซ้อนคันนู้นได้แต่จะ
เพื่อนไอ้ไม่โคตรตุกติกเลยอ่ะ
ซ้อนกิโซ่ได้แต่จะมาซ้อนเวฟเวฟนั่งได้แค่ตัว
ไอ้นี่ โคตรตุกติกเลยอ่ะ
วันโย
ฟาบิโอ
ไอ้ก้าวมาขับรถมา
ไอ้ฟิวไอ้ไอ้ไอ้ชื่ออะไร
ครับ เติ้ลครับ
มออะไรแล้วเนี่ย
มอลังสิตครับ
ปีสองครับ
อ๋อพี่สองเหรออ้าวคุณรู้ว่าอ๋อเหรอเอารุ่นเดียวกันดิ
เดี๋ยวมึงกินตอนนี้มึงจะนอนตอนไหน
ใช่ครับ ผมซิ่วขิงอะไรครับ
มึงกินตอนนี้มึงจะนอนตอนไหน
โอ้ผมไม่นอน
วัยรุ่นเขาไม่นอนกันกลางวันอ่ะนอนเช้า
แข่งมวยแข่งมวยชอบแข่งมวย
วัยรุ่นนอนเช้ากลางวันไม่นอนกัน
นี่ชอบแข่งมวย
อะไรกันว่าก่อนไม่นอนกัน
ไม่
กลางวันน่ะนอน
อะไร ก่อนจะได้
ไม่นอนจริงเหรอ
วัยรุ่นนอนเช้า
ไม่ผมไม่รู้อันนี้ ไม่รู้มัน
ไม่กินเอ็มตอนนี้ไม่นอนเหรอถามจริงแล้วไปทำอะไร
มันมันก็ต้องอ้วงอยู่ดีครับไม่มีผล
มันนอนไม่ใช่เหรอใช่เหรอมันเกี่ยวอะไรนะ
เอ้ามันต้องมีสารอะเฟตามีนช่วยไม่ให้ง่วง
มันดี
กินกาแฟยังหลับได้
ไม่กินทำไมถ้างั้นอ่ะ
เออ
เอางี้นะออน
กินเพื่ออะไรอ่ะกินแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเปลืองเงินด้วย
เราเรากินกาแฟแก้วแรกตอนไหน
แก้วแรกเหรอ
ตอนเช้าไหม
ตอนเช้า
แต่เราเพิ่งตื่นนะ
ก็ต้องให้มันทั้งวันให้มันครบไงให้มันครบไง
กินไม่ง่วงไง โอ้
อ๋อ
ทำไม
ยี่ห้ออะไร
มึงกินก่อนนอน กินกาแฟก่อนนอนเหรอ
กินก่อนนอน
ติดเลยกาแฟ
ผมเคยผมเคยนะ
ไม่กินไม่ได้
อาหาร
แล้วง่วงเลย
ปวดหัวหงุดหงิด
ไม่แล้วโปรมันเฉพาะมีแค่จันทร์กับพุธเหรอวันอื่นโปรได้ไหม
หนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งจะเป็นจันทร์กับพุธ
ไม่กินกาแฟ
อ่าวันอื่นได้ปะล่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นสองแก้วหกสิบบาท
ฮะ ทำไม
กินแล้วง่วง
อ๋อ
แต่ครั้งหนึ่งมันเหลือแก้วยี่สิบถูกป่ะ
แค่ไหนรอบแล้วไอ้เหี้ยแล้ว
ใช่ใช่เหลือแค่ยี่สิบ
ถูกกว่าไง
แล้วเขายิง
แต่ว่ามันก็ได้แค่เมนูของนั้น
เอามา
แล้วเราเราสิทธิพิเศษไม่ได้ใช่ไหม
ตัดตอนสายด้วยของแม่ ไอ้เหี้ยคนรอก็รอตายเลยเนี่ย
ไม่ตังค์มาก
เอ้าซื้อกับหก
เนี่ย
ไม่คุ้นมาก
ผม
ไอ้แต่ที่เราจะได้
เดี๋ยวซื้อมานะจริง
ว่ามีสิทธิพิเศษได้ตลอดทั้ง
อย่างนี้
ไม่จ่ายตั้งนานแล้ว
วันป่ะ ไม่ได้ไม่ได้นะเพราะมัน
ได้เอา
ผมชอบใส่แต่ก่อนชอบใส่เงิน
ต้องที่บินป่ะ
โดนไล่ออกแล้ว
ไปคอกรุงเทพ
อ๋อโดนไล่ออกได้
เพื่อนชอบแต่ว่า
ไอ้เหี้ยผมก็โดน
แบบ
ไอ้เหี้ยจะจะไปรอเสียมันก็ยิงเป็นโตผมยิงออกแม่งไอ้เหี้ย
นี่นี่ตั้งไข่
เราไม่เรียนต่อเหรอทำงานอ่ะ
ไป เลิกกันแล้วครับ
ทำงานทำงานผ่อนรถเงี้ยผมไม่ชอบเลย
สวัสดีครับ
เออเขาเรียนเขาเรียนเขาเรียนนะ
ไม่อะไร
นะสวัสดีครับน้องสวัสดีครับครับ
ดีครับดีครับ
ตั้งแต่แล้ว
อ๋อ
เบิกเงินเบิกเงินที่หยอดไปก่อน
ไปกันเลย
เดี๋ยวก่อน
เบิกความกลางไปก่อน
เบิกกองกลางเลย
ได้ได้แล้วทำไง
เอาไป
พร้อมกันแล้วครับ
ไปจ่ายค่าปรับ
เอาทำอะไรมานี่
ไม่ให้ไปอาบน้ำเดี๋ยวจะเดี๋ยวแจกบัตรอาบน้ำฟรีดีกว่าตรงกลางดีกว่า
ฉันเข้าใจ
จับฉลากบัตรอาบน้ำฟรีไหม
อาบน้ำแบบไหนแล้ว
อาบไปร้อนนวดด้วย
ถ้าอย่างนั้นอะเอา
เอออาบไปเฉยเนี่ยอยู่บ้านก็ได้
มันหมดไลฟ์ยังหมดเวลายัง
หมดแล้วครับ ห้าทุ่มแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เข้ามาด้วย เก้าเก้า ไม่เข้ามาด้วยไหนนะ